สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ทุกวันเป็นประจำเหมือนผมนะครับปัญหาเรื่องยางรถยนต์ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับครั้งนั้นขับไปต่างจังหวัดก็เกิดปัญหายางบวมปูดออกมา ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ลองโทรถามเพื่อนดู เขาก็ให้คำแนะนำว่าลองโทรหา SaveTyre ดูก่อนสิ พอไปถึงนะครับทีมงานเช็คยางให้อย่างละเอียดพร้อมอธิบายว่าแก้มยางบวมนั้นควรเปลี่ยนทันทีเพื่อความปลอดภัยครับช่างเขาไม่ได้ให้แค่คำแนะนำแต่ยังเลือกยางที่เหมาะสมกับรถเราด้วยนะครับซึ่งเป็นยางที่คุ้มค่าและราคาไม่แรงด้วยครับที่สำคัญนะครับหลังจากเปลี่ยนยางเขายังตรวจเช็คแรงดันลมยางทุกเส้น รวมถึงให้คำแนะนำการดูแลยางที่ง่าย และป้องกันปัญหาในระยะยาว ผมนี่ประทับใจกับความใส่ใจในการบริการของที่นี่ครับจากประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมได้รู้ว่าการมีศูนย์บริการที่ไว้ใจได้อย่าง SaveTyre ช่วยลดความกังวลเรื่องยางไปได้เยอะจริง ๆ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องยาง หรือแค่ต้องการเช็คสภาพยางเพื่อความสบายใจ ผมแนะนำที่ SaveTyre เลยครับเขาดูแลดีจริงๆครับ SaveTyre ยางถูกใจราคาถูกจริงบริการจริงใจ